เสียงปืนที่ชายแดนอาจจะเงียบลง แต่สงครามที่แท้จริง มันอาจจะเพิ่งเริ่มต้นขึ้น นี่ไม่ใช่สงครามการรบ แต่เป็นสงครามแห่งความอยู่รอดและความหวาดระแวงที่ประชาชนตาดำๆทั้งสองฝั่งต้องเผชิญ ภาพแรกของโศกนาฏกรรมหลังสงครามเกิดขึ้นที่โรงเรียนประจำตำบลด่านจังหวัดสุรินทร์ ที่นี่เคยเป็นพื้นที่ที่กระสุนปืนใหญ่ของกัมพูชาตกลงมา แม้การปะทะจะจบไปแล้ว แต่แผลในใจของผู้คนยังไม่หาย ผ่านมา 3 วันหลังเปิดเรียน เด็กนักเรียนมาเรียนแค่ประมาณ 50%ผู้ปกครองหลายคนยังไม่วางใจ ไม่กล้าส่งลูกหลานมาเรียน เพราะภาพความรุนแรงมันยังคงติดตา และสิ่งที่โรงเรียนทำได้ในตอนนี้คือการเตรียมพร้อมรับมือกับสงครามครั้งต่อไป ภาพที่น่าสลดใจที่สุดคือ โรงเรียนต้องนำรถแบ็คโฮมาขุดและปรับปรุงหลุมหลบภัยให้แข็งแรงขึ้น เพราะของเก่ามันทรุดโทรม ห้องเรียนที่ควรจะเป็นสถานที่ให้ความรู้ กลับต้องมีหลุมหลบภัยเตรียมไว้ เพื่อให้นักเรียนหนีตาย นี่คือสภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้น และในขณะที่ฝั่งไทยต้องอยู่กับความกลัว ฝั่งกัมพูชาก็ต้องอยู่กับคำโกหกของผู้นำตัวเอง ที่เคยประกาศก้องว่าให้กลับบ้านมา มีงานดีๆรองรับ แต่ความจริงมันกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ที่สระแก้วมีการจับกุมผู้ลักลอบเข้าเมืองได้รายวัน เคสแรกชาวกัมพูชา 4 คน เคยทำงานซ่อมรองเท้าที่โรงเกลือ พอเกิดเรื่องก็กลับบ้านไปตามที่รัฐบาลเรียก แต่สุดท้ายไม่มีงานทำจึงต้องเสี่ยงชีวิตลักลอบกลับเข้ามาในไทยอีกครั้ง อีกเคสหนึ่งยิ่งน่าสนใจ เจ้าหน้าที่สกัดจับคนกลุ่มใหญ่ได้ในไร่อ้อย มีทั้งชาวกัมพูชา 9 คน และชาวเมียนมาอีก 12 คน กลุ่มชาวกัมพูชาจ่ายเงินคนนำพาหัวละ 4,000 บาท เพื่อจะกลับมาหางานทำที่ตลาดโรงเกลือ ส่วนชาวเมียนมากลับใช้ไทยเป็นทางผ่าน เพื่อจะไปทำงานที่กัมพูชา มันคือภาพสะท้อนที่ย้อนแย้งอย่างที่สุด แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเรา มันบอกว่านโยบายของรัฐบาลกัมพูชามันล้มเหลวโดยสิ้นเชิง คำพูดที่สวยหรูว่ามีงานรองรับ มันเป็นแค่คำโกหกที่ผลักดันให้ประชาชนของตัวเอง ต้องเลือกระหว่างอดตายที่บ้านเกิด หรือเสี่ยงชีวิตมาเป็นแรงงานผิดกฎหมายในประเทศไทย นี่คือโศกนาฏกรรมที่เชื่อมโยงกันครับ ฝั่งหนึ่งเด็กนักเรียนไทยต้องเรียนหนังสือข้างๆหลุมหลบภัย เพราะความไม่ไว้วางใจในเพื่อนบ้าน ส่วนอีกฝั่งประชาชนกัมพูชาก็ต้องทิ้งบ้านทิ้งเมือง เพราะความไม่ไว้วางใจในผู้นำของตัวเอง และสุดท้ายภาระทั้งหมด มันก็ตกมาที่ประเทศไทย เราต้องดูแลความปลอดภัยของคนในชาติ ต้องเตรียมพร้อมรับมือการปะทะที่อาจเกิดขึ้นได้อีก และในขณะเดียวกันก็ต้องมารับมือกับปัญหาแรงงานทะลักที่เกิดจากความล้มเหลวในการบริหารประเทศของเพื่อนบ้าน
แน่นอนว่าในมุมของมนุษยธรรม เราเห็นใจชาวกัมพูชาที่ต้องดิ้นรน แต่ในมุมของความมั่นคง การปล่อยให้มีการลักลอบเข้าเมืองอย่างต่อเนื่อง มันก็คือความเสี่ยงที่ประเทศเราต้องแบกรับ ซึ่งเป็นปัญหาที่แก้ไม่จบสิ้น ตราบใดที่ต้นตอของปัญหายังไม่ถูกแก้ไข สงครามครั้งนี้จึงไม่ได้ทิ้งไว้แค่รอยกระสุน แต่มันทิ้งบาดแผลลึกไว้ให้กับคนทั้งสองชาติ บาดแผลแห่งความหวาดระแวงสำหรับคนไทย และบาดแผลแห่งความสิ้นหวังสำหรับคนกัมพูชา ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดจากความขัดแย้งที่ผู้นำเป็นคนสร้าง แต่ประชาชนคือผู้รับกรรม คุณล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับสถานการณ์ที่น่าสลดใจนี้ คิดว่าประเทศไทยควรจะรับมือกับปัญหาแรงงานทะลักอย่างไร คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ และถ้าชอบการวิเคราะห์ที่เจาะลึกถึงผลกระทบที่แท้จริงแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องตามกระแสPodcastของเราสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ